เดี๋ยวจะมาพาดูรถลิเธียมกันบ้างพอดี ช่างกอล์ฟเราอยู่พอดีเลยให้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับผมแบตลิเธียมก็ให้เขาอธิบายไปเลยแล้วกัน H4 ตัวเนี้ยทางเฮอร์เรียออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อให้ราคามันต่ำลง นะครับผมเขาก็ตัดอะไรลดอะไรที่ไม่จำเป็นแต่ แบตเตอรี่มันก็จะเล็กลงด้วยนะครับราคามันเลยง่ายอ๋อนี่มันไม่ใช่แบตลิเธียม อันนี้มันแบตน้ำ
ใช่พี่
แหม
โน่นโน่นโน่นลิเธียมโน่นพี่
เปิดหัวคลิปซะแบตลิเธียมอ่ะแบตน้ำก็แบตน้ำอ่ะไปเดี๋ยวค่อยเอาแบตลิเธียมออกมา H4 แบตน้ำเป็นตัว Renesis นะครับผม ไม่รู้กล้องได้ไหม อ่ะกล้องขยับมาก็ได้นี่ก็ถูกลงอีก เพราะแบตน้ำของ เราก็ตกใจตลอดอ่ะก็เป็นแบตน้ำเป็นแบตเรียงเซลล์อย่างเงี้ย อันนี้มันกี่โวลต์นะเอ้ยกี่แอมป์ มัน48แหละ มัน24บล็อกใช่ไหมก็48แต่ว่ามันกี่แอมป์ไม่รู้อะ อ๋อนี่มันอยู่ฝั่งนี้500แอมป์48โวลต์ให้อย่างนี้เลย500แอมป์
น้ำสูงไปเลย
นี่แค่เท่าไหร่อ่ะ400,000กว่าบาทมั้ง เพราะว่าถ้าลูกค้าไปเอาแบตแค่อย่างเดียวนะเดี๋ยวนี้500แอมป์นี่ก็เป็นแสนนะ
แบตใหม่เป็นแสนอยู่แล้ว
แบตใหม่เป็นแสนนะแสนกว่าบาทนะว่าไปนะ แค่แต่ราคามาพร้อมรถนี่400,000อันเนี้ยใช้งานได้อีกเป็น10ปี
รับประกันให้จุกๆเลย
รับประกันทุกจุด
รับประกันให้จุกๆ3 ปี
อ๋อรับประกันให้จุกๆ <laughs> นึกว่าให้ทุกจุด อ่ะถอยไปเดี๋ยวเราลองเทสดูว่าไฟฟ้ามันเป็นยังไงอันนี้จะเป็นรุ่น เดี๋ยวลืมอ่าน CPD 25 A5 S H4 S นะครับผมก็รุ่น 2.5 ตันก็พิมพ์นิยมอีกแล้ว3 เมตรส่วนใหญ่โรงงานก็จะใช้ไซส์นี้เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไซส์เล็กมาตรฐานเข้างานง่ายไม่มีกลิ่นไม่มีควันไม่มีเสียงไม่มีอะไรสักอย่างไม่เดินด้วยไม่ใช่เดินได้ใช้งานได้ปกติลองขยับ ถ้าเป็นไฟฟ้าจะติด side shift ไปให้เลยยางก็ยางตันใหม่ๆดอกจะไม่กินเลยครับ นี่ก็ขายลูกค้าไปหลายคันเหมือนกันรุ่นเนี้ย ไกลสุดไปที่ไหนวะคันเนี้ยจำได้ไหม ภาคใต้เอ้ยไม่ใช่อีสานนี่ ฮะ จำได้ไหม
ว่าถ้าเป็นตัว
น่าจะเป็นโซนอีสานไกลๆแหละ
ที่อยู่101
G2 ไปอยู่101อยู่ เขาก็ไม่ก็แทบไม่มีปัญหาแล้วเงียบ
ไม่มีเลยเงียบเลย
ส่วนมากเอาพูดกันตรงๆเลย คนขายก็ชอบบอกไม่มีปัญหาหรอกแต่พอแล้วไม่มีปัญหาจริงก็มีพวกเซ็นเซอร์
เสื้อติดฝุ่นเฉย
เซ็นเซอร์ติดฝุ่น
ก็คือแบบ
หรือว่าเซ็นเซอร์
มันแบบ ค่อยๆเป่าออกเงี้ยทำความสะอาดเป่าไม่ต้องเป่า ตามเซนเซอร์
อ๋อเพราะเซ็นเซอร์พวกนี้เวลาฝุ่นไปมันจับไม่โดน
มันใช่เซนเซอร์ไม่โดนมัน
พอไม่โดนมันก็ใช้งาน
พอเราไปเป่าทำความสะอาดตั้งเซนเซอร์ก็ใช้ได้
หาย ก็ยังไงฮะลูกค้าถ้าไปใช้งานมันสกปรกอะไรมากหรือฝุ่นมันเยอะมากก็ ต้องใช้ blower เป่ามันซะหน่อยให้เซ็นเซอร์มันหลุดให้ฝุ่นมันหลุดออกจากผิวเซ็นเซอร์บ้างนะครับไม่งั้นมันก็จะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆกวนใจอย่างเงี้ยแหละครับผมอ่ะยังไงฝากไว้ด้วยครับตัว H4 Series ตัว Renesis แบต Traction นะครับผมก็คือแบตน้ำนั่นเองอ่ะไป อันนี้จอดไว้นี่ก็ได้มา เอา G2 มาก็ได้
แต่น้ำไม่